อะไร
เออ
วันนี้ครับ ผม มาคนเดียวและ โหมดพิเศษอะไรไม่รู้ อย่างที่ว่าที่ที่ทุยที่ได้ว่าไว้ครับ เล่นคนเดียว ผู้เล่นคนเดียวกับ ห้องสมุดสยองขวัญเรื่องราวที่เหลืออยู่ เริ่มกันเลยครับ เรือไอ้น้ำไปแล้ว โปรดให้อาหารฉัน กูจะโดนให้อาหารไหมเนี่ย อ่านเรื่องราว เริ่มกันเลย นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่วันหนึ่งพบอะไร อ่านไม่ทันจบเลยรีบไปไหนอะ โอ้โอ อะไรวะ ตื่นมาก็อยู่นี่เวลาเที่ยงคืนสามสิบห้าหรือเที่ยง ตอนเที่ยงวะ เฮ้ยอะไรอะแบ็คที่เสิร์ชเหรอ ลูลูลูฟไอ้เหี้ยนี่มันเล ไอ้เสียงเหี้ยอะไรวะเนี่ย น่ากลัวชิบหายเลย อุ้ยปืน เฮ้ยหน้ากาก เฮ้ย นี่มันเราเหรอ เฮ้ยพิซซ่าเด็กกินได้ปะ เอ้ยทำไม ทีวีเป็นอิฐอย่างเงี้ยเดี๋ยวสำรวจก่อน เออ ภาพมันแปลกๆนะ เอ โอเคนี่ห้องน้ำ ทำอะไรไม่ได้ นี่ อันนี้ลงรถ โอ้ทำไมบ้านมึงรกจังวะ อุ๊ยโอ้โห my gosh โอ้ my gosh เกเนต โอเค แล้วทำไมเรา เป็นนี่อะ drive ขับ ขับรถไม่ได้ขับเองใช่ไหมโอเคไม่ได้ขับเอง เฮ้ ลาน เดดัดเดลี่อะไรอะ ร้านขายของเหรออ่านไม่ออก เอาแล้วรถไปจอดตรงนี้ ไม่ใช่จอดโคตรนักเลงเลย เราต้องไปตรงตรงนู้นใช่ไหมเฮ้ย เราเราต้องมาปล้นเขาเหรอ เออ ว้าว ว้าว เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นใครอยู่ข้างในวะ ว้าว ว้าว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  ลั่นกระบาลก็ให้แล้วกู โว้วโว้วโว้ว อาม แล้วไงต่อ ทำอะไรต่อ เมื่อกี้ผมเพิ่งลั่นกระบาลคนไปครับผมไม่รู้ครับต้องทำไงต่อ
A few moments later.
ตอกบัตรเข้างานเหรอ กูมาตอกบัตรเข้างานหรือเปล่าเนี่ย ทำไรไอ้กูทำไรให้กูทำอะไร หรือว่า เก็บเก็บงานแล้วเดินกลับรถวะ เรียบร้อยแล้ว ลั่นกระบาลคนไปแล้วก็เดินกลับรถ รถอยู่ไหนรถอยู่นี่โอเค ใช่ไหม เฮ้ย คนขับรถผ่านไป ขึ้นรถไปได้โยนออกอุ๊ยอ๋อ คือเราแบกร่างของสาวคนนี้อยู่ อ่ะฮะ เอาเอา ร่างของเธอมา มึงกินพิซซ่าขนาดนี้มึงรวยมากเลยเนี่ย แล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นไม่ได้ เอาไปอ่าโยนทิ้งไว้ห้องน้ำไม่ได้ โยนทิ้งส้วมไม่ได้ เอามานั่งบนโต๊ะไม่ได้เอามาดูทีวีไม่ได้ เอามาทำไมอ่ะ What the ว้าว ว้าวว้าว What อีหยังวะ โยน วู้ อร่อย ริวมี ฟีดมีหลุม ให้อาหาร โอ้อะไรวะ สองวันต่อมา เฮ้ย แล้วเราก็ตื่น อ๋อ เจอปืน มึงดูอะไรอยู่อะ เทเลทับบี้เหรอก็ไม่ใช่ เฮ้ยไอหลุมนั้นตัวอะไรอะ เอาระเบิดไปด้วยได้ปะวันนี้เอาระเบิดไปได้ปะไม่ได้ น้อยหน่าน้อยหน่า <laughs> โอเคเราคงต้องขับรถไปต่อใช่ไหม โอ้แล้ว วันนี้แม่ง ป่ามืด มืดนะเนี่ย ดูไม่มีอะไรเลย โอเค เราจอดรถนักเลงอีกแล้วนะครับก็ อุ้ย ดูไม่มีอะไรอะเราต้องเข้าบ้านเหรอ เข้าบ้านใครสักคนปะ เหมือนว่าเราต้องอ๋อ รถคันแรง ไอ้รถคันที่เราเห็นเมื่อวานอ้าคน เหมือนว่านี่จะเป็นเป้าหมายของเรานะ ทำอะไรกับรถได้ไหม ทำอะไรกับรถไม่ได้ทำไมรถมันเตี้ยกว่าคนวะ รถมันต้องสูงกว่าคนไม่ใช่เหรอวะ อ่าพี่ สวัสดีครับพี่ขอลั่นกระบาลเลยละกัน เอาจัดไปสองดิครับอร่อยไหมล่ะกำลังเข้าห้องน้ำเลยใหม่แฮ ไป เก็บได้สองวะไม่ได้เก็บได้หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาอีกอีกอันนะเดี๋ยวมาเอาอีกอีกคนนะ เราต้องการให้อาหาร สิ่งที่เราอ่าหลุม หลุมอะไรก็ไม่รู้เราต้องการให้อาหารมัน แล้วเราไม่อยากเป็นอาหารซะเองก็เลยต้องมาให้อาหารพวกนี้เอาอาหารจากพวกนี้ แล้วมันคือตัวอะไรวะ น่ากลัว โอเค โยน คนที่หนึ่ง reload รอได้ปะ reload รอไม่ได้ด้วย ลืมล็อกลืมล็อกเมาส์ แล้วละแวกนี้ไม่มีใครอยู่เลยไงวะเนี่ยนอกจากบ้านบ้านคนนี้คนคนคนเดียว เฮ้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  มาเอาหุ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ ตัวกูเองไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ก็ อ๋อแปลว่าในร้านที่เห็นผมเห็นเมื่อกี้ก็คือ ไอ้เหี้ยมึงหลอนเว้ยไอ้ตัวนี้ อ้าว ว่าเราหลอนแน่เลยวะ ปิดให้ด้วยแล้วปิดให้ด้วย เชี่ยเราหลอนแน่เลยเมื่อกี้กูก็หลอนตกใจเหมือนกันอะ ใครอะ ตัวเราเอง จะว่าตัวเราเองก็ไม่ใช่ ไอ้เชี่ยกูระแวงแล้ว เชี่ยอะไรวะน่ะ หลอน หลอน หลอนตัวเองแม่ง โอเค เอา อีกคนมาโยน <laughs> อยู่ด้วยกันนะ ไปกลับบ้าน ไม่ปิดทีวีด้วย ก็ คอกคอก <laughs> เสียงหมูอะ เปิดประตู ว้าว เฮ้ เพื่อนเอาของมาให้ อร่อยไหม ให้อาหารฉันไม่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 ใช่กูตอนนี้ยังไม่ใช่กู ที่มันมี เอาต้องไปเอาอีกอีกคน อุ้ย ทุกครั้งที่เรา เก็บอุ้ยเหี้ยแม่ง What the fuck ตกใจหมดอะไรวะ เฮ้ย โยนมึงอยู่หลังกูเนี่ย อร่อย หลุม โอเคก็คงหมดแล้วอ่ะไม่ได้ให้แล้วอ่ะ หนึ่งอาทิตย์ต่อมาหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ก็คือต้องตื่นไปเหมือนเดิม โอ้โห โอ้ยแสบหูแสบหู เชี่ยไม่อยากใส่หน้ากากเลยอะ ร้อน คือวันนี้ไม่ต้องทำอะไรหรอ อะไรอะ เอา เตือนประกาศเตือน ประกาศเตือน เอา ประกาศเตือนอะไรสักอย่าง แล้วแล้วก็ไม่มี ไม่ เอา ประกาศเตือนอะไรสักอย่างแล้วก็ไม่มีข่าวอะไร โอเค ใช้เกเนตไปได้ <laughs> อยากใช้เกเนตนะ เฮ้ยขับเอาอันนี้ หยิบปืนอ๋อสวมโอเค ก็คือต้อง หยิบไม่ได้อ่ะ หยิบปืนและสวมหน้ากาก ก็หยิบไม่ได้ผมหยิบไม่ได้ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ หยิบแล้วหยิบแล้วโอเค กินกินได้หนาได้ไหม <laughs> ผมว่าไอ้ตัวที่เราเล่นแม่งต้องหลอนแน่เลย แต่ไอ้นั่นอ่ะอาจเชี่ยตกใจปืน แต่ไอ้ตัวไอ้ตัวตัวอะไรวะไอ้ไอ้ไอ้รูรูนั่นอ่ะอาจจะอ้าว ที่ไหนนี่ ไม่มีคาซีนให้ดูด้วย ชักปืน เหมือนจะเป็นในแคมป์นะ เฮ้ยบร ฉันต้องการอาหาร ฉันต้องการอาหาร อาหารก็คือพวกมึงนั่นแหละอืมอยู่เฉย <laughs> เฮ้ ไม่มี ไม่มีเพิ่มนะ เชื่อกูจะหลอนอีกไหมเนี่ยกู ขนลุก หลอนจากอะไรหลอนจากตัวเอง ไป เล่นคนมาเยอะ พอ หนักเข้าหนักเข้าหลอนกับตัวเองเห็นตัวเองงี้ปะวะ อาจจะเป็นบุคลิกอีกบุคลิกหนึ่งก็ได้นะกับไอไอตัวที่เราเล่นอยู่ เฮ้ยเจ้าป่าหีแบงกูเห็นตกเห็นเห็นตั้งแต่แรกแล้วกูจะวู้ ว้าว ตกใจตกใจ เชี่ยมึงจ่อเวยวะเนี่ยกูยิงลั่นให้เลย ตกใจจริงเลยตกใจจริงเลย จะมีอีกปะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในนี้เปล่าอยู่ในนี้เปล่าตัวตัวกูอีกกูอะฮะฮะฮะ มา <laughs> แล้วทำไมนอนท่านี่กันนี่กันหมดเลยขาหายด้วยไม่ได้ยิงขานะเอาเราจะดูเราจะดู เอ๊ะเมื่อกี้ก็เห็นหัวอยู่นะตกใจไม่ทันเลย เห็นแล้วเห็นแล้วแต่แต่ต้องตกใจ แม่ง เล่นกูแล้ว มีกว่าวะแอะแอะเดินไกลๆก่อนเดินไกลๆก่อน เอ๊ะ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 จะเอ๋ไม่มี โอเคเฮ้ยจะจะเอ๋ไม่มีไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีสามคนก็เอาสัก เฮ้ยเสียงใครมันเดินเนาะ จันไปก่อนเลยหนึ่งนัดเอาองกระสุนกู infinity อยู่ไหนเราออกมาดิอืมอืม อืม เดี๋ยว เอาตัวกูเองนี่หว่า <laughs> ว้าย อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ตกใจอันนี้เห็นแล้วแต่ไม่ตกใจ แต่ อันนี้เห็นแล้วแต่ไม่ตกใจนะเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว แต่อันแรกตกใจกว่า อันแรกตกใจกว่าอันนี้ไม่ตกใจเท่าไหร่ ผมว่าเราหลอนจริงนะเนี่ย ไม่น่าจะเป็นโรคจิตแน่เลยตัวที่เราเล่น ให้ดูในมุมมองของคนโรคจิตเหรอวะ เฮ้ยจ๊ะแน่นึกว่าจะมีใครวิ่งตามมา เจ๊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 แอบหลังรถอีกเปล่า อะ อะไม่มีโยน กลับ ไม่มี cutscene เฮ้ย ทำไมเพลงมันล็อกจังวะ ทำไมวันนี้เพลงมันล็อกจัง เอามา เฮียละบ้านแม่งแคบไปนะกูต้องแบบเฮ้ยจับเช็คมุมเช็คมุมอะจ๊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 ะอ่าไม่มีอะจ๊ะจ๊ะเอ แอบตรงไหนแอบตรงไหนเปล่าแอบตรงไหนเปล่าแอบตรงไหนเปล่า เฮ้ยจ๊ะจ๊ะอะจ๊ะเอ๋ไม่มี โยนเฮ้ยจ๊ะเน่เน่เน่ อร่อยไหมเพื่อน หลุม เอาอีกเหรอหลุมเอาอีกว่ะ เฮ้ เอ๊ะขาออกเลยไหมขาออกเลยไหมขาออกเลยไหมอันนี้อันนี้ อะจ๊ะจ๊ะ เฮ้ยไอ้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 จะเอ๋นะจะเอ๋นะจะเอ๋นะอืมอยู่ตรงนี้เหรออยู่ตรงนี้เหรอหืมหืมหืม ไหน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  ไม่ไหวแล้วตูมไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีนะไม่มีนะอันนี้แอบหรือเปล่าแอบหรือเปล่า แอบอยู่หรือเปล่าไม่มี กูหลอนแล้วตอนนี้กูหลอนแล้ว เฮ้ยจะปั๊บอ่าไม่มี เมื่อกี้เช็คซ้ายออกไปเช็คขวาเฮ้ยจุ๊บจุ๊บยิงแม่งเลยไม่มีโยนอร่อยไหมเพื่อน อร่อยแหละ เฮ้ยจุ๊บปั๊บ เฮ้ยรู้นะรู้นะแอบเล่นหรือเปล่าแอบเล่นหรือเปล่า แอบเล่นไหมแอบเล่นไหมไอ้ตียิงไปก่อนไอ้ตียิงไปก่อนอ้าวไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ยจะได้แน่แน่แน่ไม่อยู่นะไม่อยู่นะ ห้องน้ำมีไหมห้องน้ำไหมอันนี้ห้องน้ำไม่มีห้องข้าวห้องครัวห้องครัวไม่มี เฮ้ยตู้มอีกรอบหนึ่งอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ที่นี่ไม่มีนะไม่มีเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ขาออกขาออกขาออกขาโดนแน่ขาโดนแน่กูโดนแน่ฮึบปุ๊บ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่า เฮ้ย เหนื่อยนะเรื่องอย่างงี้ก็เหนื่อยอยู่นะ เฮ้ยจะจะจะนี่ไม่มีเฮ้ยจะไอ้นี่เอาเพลงไม่ล็อกหรอ อืมยิงแม่งเลย อะไรวะเพลงกำลังมันเลยอะโธ่ อาจารย์ อ่าไม่มีไม่มีไม่แอบไม่มา ไม่มีโยน ยำยำ อร่อยไหม ปรีนมีแล้วก็เรียกชื่อกู ฟรีนมีอ่านอ่านผมผมได้ยินถูกปะหรือว่าอ่านอ่านถูกปะผมไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออก อ่าสามวันต่อมา เชี่ย อาจารย์เอ๋ตื่นมาเฮ้ย อ้าว เฮ้ย อ่ะเอา เอา เอาวันนี้เงียบเฉย เอ้ยเอาวันนี้เงียบเฉย ปืน เฮ้ยวันนี้เงียบเอ้ยวันนี้ผิดปกติแล้วแม่งเงียบ ไม่มีหน้ากากให้เราด้วย ชิบหายแล้วแล้วเราต้องทำไงอะ เกเนตไม่ได้ ผมว่า บอกมึงหาพ่อมึงบ่หืม ว้า ไอ้เหี้ยกูตกใจ <laughs> ไม่ได้ตกใจที่เสียงหลอกอะหันไปแม่งกะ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  กูตกใจที่มึงมาเคาะหน้าต่างกูเลยมึงเคาะประตูก็ได้เพื่อนแหม ไอ้เหี้ยแม่งเก็บเดอะคิลเลอร์ปะเนี่ยหน้ากากขาวๆด้วย <laughs> แล้ว ไงต่อ เพื่อนหลุม เพื่อนหลุม อืม และตอนนี้ของหวานคุณ ของหวานคือกู อะไรไอ้เชี่ยนั่นมันมาเดินมา เอ้ย อย่าเข้ามา ออกไป เอ้ยออกไป เอ้าไม่ออกใช่ไหมกูต้องเผชิญกับมึงใช่ไหม ต้องไปเจอกับมึงใช่ไหมมา มีปืนนะ ปืนนะอือกูมีปืนนะมาดิมาดิว้าว <laughs> กูว่าแล้วมึงต้องพุ่งเข้ามา ไอ้ฟูดมึงอยากได้อาหาร โอเค รู้แล้วพี่หลุมยิงแม่งเลยเฮียมันไม่ออกไปหาเองไม่ต้องให้กูมาหา อ่าอ่าอ่า อยากได้อาหาร เฮ้ยวันนี้มันเงียบวะปกติเพลงมีเพลงมีเสียงอะไรต่ออะไร คือ หน้ากากอยู่ไหนอะ แล้วหน้ากากอยู่ไหนอะ ไม่มีหน้ากากอะเนี่ย ฮัลโหล เกเนตไม่ได้ <laughs> กูยาวระเบิดอย่างเดียวเลยไม่สนใจแล้วแล้วอยากได้ระเบิดเป็นระเบิดหลุมมากเลยตอนเนี้ย โอเค ไปขับรถไปไม่ได้เอา แล้วไงผมต้องทำไง โอเค ได้เล่นละ ได้เล่นละอันเนี้ยได้เล่นละ เฮ้ เพื่อน ต้องการอาหารใช่ไหม เพื่อนหลุม ทำลายรูฟไดเดโฮ ว้า เอา เอา แค่เนี้ย แล้วรูก็หาย เอา โอ้ยน้ำมูกน้ำมูกไหลแม่งเวลาอัดทีไรทำไมต้องมีน้ำมูกตลอดเวลาเลยวะ โอ้ โอ้ ตำรวจลง ลงบ้านกูแน่ๆเลยตรงนี้ อุ้ยณจุดหนึ่งความคิดของคุณเข้าครอบงำความบ้าของคุณและคุณพบความ ความแรง ที่จะมอบมอบตัว อ๋อ ความแรงที่จะมอบตัวให้กับตำรวจเอาเราไปมอบตัวโอเค แม้ว่าคุณจะเอาชีวิตรอดหลาย ชีวิตแม้ว่าคุณจะเอาชีวิต หลายชีวิตของคุณอะไรชีวิตทุยคุณก็สามารถหลีกเลี่ยงผู้ตก เป็นเหยื่อของใน อะอะฮะในอะไรอะ ในอะอนาคตได้ อ่ะแล้วกูอยากยิงต่อได้